แลหลังเมืองปัตตานี โดยอาจารย์อนันต์ วัฒนานิกร สยาเราะเมืองปัตตานี ฉบับอักษรยาวีของนายฮยีหวันฮาซัน ซึ่งนายกูจิเด่นอุดม ทนายความชาวจังหวัดปัตตานี เป็นผู้แปล และเจ้าพนักงานศาลมณฑลปัตตานีช่วยกันเรียบเรียง เป็นฉบับภาษาไทยเมื่อปีพุทธศักราช 2471 เริ่มมุขบทด้วยข้อความว่า ยังมีรายาพระองค์หนึ่งทรงพระนามพญาตูกูรูปะมหาจันทราครองเมืองโกตามลิไคพระองค์มีพระโอรสองค์หนึ่งมีพระนามว่าพญาอินทราครั้นพญาตูกูรูปะมหาจันทราสิ้นพระชนม์แล้วพญาอินทราผู้เป็นพระราชโอรสได้อพยพไพร่พลมาสร้างเมืองปาตานีดาลัสซาลาหรือที่เรียกกันว่าเมืองปัตตานีหรือตานีณบริเวณสันทรายอันเป็นที่ตั้งจังหวัดปัตตานีในปัจจุบันข้าพเจ้าได้สอบสวนหาปีครองราชย์ของพญาอินทราจากปีที่พญากุรุปะพิชัยพิทักษ์หรืออีกนามหนึ่งเมื่อเปลี่ยนศาสนาพุทธมารับศาสนาอิสลามว่าสุลต่านมาดฟาซาแต่ในพระราชพงศาวดารฉบับพระราชาทะเลขา เรียกว่าพญาตานีศรีสุลต่านสิ้นพระชนในคราวที่ยกกองทัพเรือหยาหยับ200ลำไปช่วยสมเด็จพระมหาจักรพรรดิทำสงครามกับพม่าและเสียพระชนชีพลงในปีพ.ศ. 2092 เป็นหลักในการคำนวณไว้ในเรื่องแกะลอยเมืองลังกาสุกะจากพงศาวดารฉบับของวันวลิตผลปรากฏว่าปีที่พญาอินทราขึ้นครองราชย์เมืองปัตตานีตรงกับปีพ.ศ. 2012 ถึงปีพ.ศ. 2057 ระหว่างปีพ.ศ. ดังกล่าวเมืองโกตามลิไข่ก็ถูกทิ้งให้รกร้างไป สาเหตุที่ย้ายเมืองโกตามลิไข่มาตั้งที่สันทรายใกล้ปากอ่าวเมืองปัตตานีมีข้อสันนิษฐานจากหลักฐานทางประวัติการค้าระหว่างประเทศและการเปลี่ยนแปลงของสภาวะแวดล้อมทางภูมิศาสตร์และตำนานเมืองปัตตานีได้ว่าเกิดขึ้นเนื่องจาก 1. เป็นเพราะมีความจำเป็นทางเศรษฐกิจที่ต้องการติดต่อค้าขายกับพ่อค้าชาวต่างประเทศทวียิ่งขึ้นจากที่เคยติดต่อกับพ่อค้ากลุ่มชาวอินเดียเปอร์เซียอาหรับจีนญี่ปุ่นมาเป็นชาวยุโรปและชาติอื่นๆมากขึ้น 2. สภาพของแม่น้ำลำคลองที่เคยใช้เป็นเส้นทางสัญจรโดยอาศัยเรือเล็กขึ้นล่องติดต่อไปมาระหว่างเมืองโกตามลิไคกับอ่าวปัตตานีเกิดการตื้นเขินเรือเดินเข้าออกใช้ได้เป็นบางฤดูทำให้ไม่สะดวกในการลำเลียงสินค้าที่นับวันจะเพิ่มปริมาณสูงขึ้น 3. อ่าวปัตตานีมีแหลมโพเป็นที่กำบังลมทำให้คลื่นลมในอ่าวสงบเงียบเหมาะแก่การใช้เป็นที่หยุดพักเรือสินค้าและเมืองปัตตานีมีไม้เนื้อแข็งที่มีคุณภาพสำหรับใช้ในการซ่อมแซมเรือสินค้าในคราวจำเป็นอีกด้วย 4. เมืองปัตตานีสมัยอยุธยายังอุดมไปด้วยสินค้าของป่าได้แก่ทองคำดีบุก เกลือหนังสัตว์เขา นอแรดไม้ฝางไม้มะเกลือหวายและพืชจำพวกสมุนไพรอันเป็นที่ต้องการของชาวอาหรับและชาวยุโรปและทั้งยังมีอาหารบริบูรณ์ดังคำกล่าวที่ว่าชาวเมืองปัตตานีมีผลไม้กินทุกเดือนเดือนละหลายๆชนิดมีแม่ไก่ฟักไข่วันละ2 ครั้งบริบูรณ์ด้วยข้าวเนื้อวัว แพะ ห่าน เป็ด ไก่ ไก่ตอนนกยูงกวาง กระต่ายป่านกต่างๆเนื้อกวางเค็มตากแห้งและโดยเฉพาะผลไม้มีตั้ง100กว่าชนิดไว้สำหรับจำหน่ายให้แก่ชาวเรือที่แวะมาเยี่ยมเยือนเมืองท่าแห่งนี้ได้ตลอดทั้งปี 5. เมืองโกตามลิไคเป็นเมืองที่พระพุทธศาสนามาปักหลักลงรากฝังลึกมาช้านานมีถาวรวัตถุสถานทางพุทธศาสนาซึ่งบรรพชนได้ก่อสร้างไว้มากมายเป็นการยากในการที่พญาอินทราซึ่งเพิ่งจะเปลี่ยนมารับศาสนาอิสลามใหม่ๆจะทำการส่งเสริมหรือทำลายวัตถุโบราณเหล่านั้นดังจะเห็นได้จากการที่พระองค์ทรงไม่ปฏิบัติตามสัญญาที่ทรงตรัสไว้กับเชคสะอิดผู้เป็นนายแพทย์พยาบาลพระองค์ให้หายจากโรคผิวหนังว่าเมื่อพระองค์หายจากโรคนี้แล้วจะทรงสละการเป็นพุทธมามกะมาเป็นมุสลิมรับศาสนาอิสลามเป็นสรณะเพื่อยังพระชนชีพของพระองค์ให้ยืนยาวสืบต่อไปคำว่าโกตามลิไคนี้มีผู้ให้อธิบายไว้แตกต่างกันอิบรอฮิมสุกรีผู้เขียนสยาเราะกรียาอันมารยูปัตตานีหรือประวัติเมืองปัตตานีว่าชื่อนี้ยังคลุมเครือเพราะคำว่ามลิไคนั้นมาจากภาษาเปอร์เซียไม่ใช่ภาษาสยามหรือฮินดูแต่อาจเป็นไปได้ว่าผู้เขียนใช้คำมลิไคแทนคำว่ามหานิกายในความหมายว่าเมืองนี้มีผู้นับถือพุทธศาสนานิกายมหายาน ข้าพเจ้าได้ส่งต้นฉบับประวัติเมืองปัตตานีไปให้ขุนศิลปกรรมพิเศษและขุนศิลปกิจพิสันช่วยวิเคราะห์คำโกตามลิไคก็ได้รับคำวิจารณ์จากท่านทั้งสองว่าโกตามลิคาตามฉบับเดิมซึ่งกร่อนมาจากโกตามหาลิไคคำว่ามหาลิไคแปลว่าวังพระราชวังฉะนั้นโกตามหาลิไคจึงแปลว่า เมือง พระราชวัง คำว่ามหาลิไคเป็นภาษาทมิฬนิยมใช้ในความหมายว่าพระมณเฑียรเป็นเรือนฝ่ายพระมเหสีหรือมิฉะนั้นก็จะเป็นปราสาทที่ประทับของประมุขที่เป็นสตรี พจนานุกรมภาษามลายูไทยของอาซิดบินมูฮัมหมัดอีซาให้ความหมายของคำมะลิไคว่าหมายถึงวังที่ประทับของพระราชวงศ์ส่วนคำมะลิไคในทางศิลปวัตถุหรือประวัติศาสตร์ศิลป์หมายถึงสวดทรงรูปร่างของสถูปที่มีลักษณะรูปแบบส่วนยอดของสถูปคล้ายคลึงกับรูปของฉัตรมักเรียกกันว่าฉัตราวลีหรือเรียกอีกในหนึ่งว่าสถูปทรงปราสาทรูปทรงสถูปแบบนี้เป็นที่นิยมสร้างตามโบราณสถานต่างๆในทางพุทธศาสนามาตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ 11 ถึง 14 ดังปรากฏอยู่ในรูปของสถูปจำลองที่ทำขึ้นด้วยการปั้นหรือพิมพ์ด้วยแม่พิมพ์ทั้งที่เป็นดินดิบและดินเผาหรือไม่ก็จารึกรูปแบบสถูปลงในแผ่นศิลาปัจจุบันที่คงเหลือเป็นสถูปจริงก็มีอยู่ทั่วไปในแหลมมลายู ปัตตานี ไซบุรี และในเกาะสุมาตรา เกาะบาหลี ในเกาะบาหลีพบเศษภาพสลักในศิลาที่ทุ่งนาเบดูลูรูปลักษณะของเจดีย์ภายในเป็นรูปทรงหม้อน้ำอยู่ตอนกลางองค์เจดีย์ส่วนฐานเป็นรูปทรงกลมยอดทำเป็นรูปฉัตรซ้อนกันหลายชั้นตั้งแต่3ชั้น7ชั้นจนกระทั่ง21ชั้นรูปฉัตรชั้นล่างจะเล็กแล้วค่อยๆโตขึ้นจนถึงตอนกลางองค์เจดีย์รูปฉัตรก็โตเต็มที่แล้วชิ้นส่วนของฉัตรชั้นถัดไปจะเล็กลงตามลำดับเมื่อถึงยอดก็จะทำเป็นรูปทรงกลมยาวยื่นขึ้นไปแล้วทำเป็นบัวลูกแก้วกลมๆประดับไว้ลักษณะของสถูปทรงฉัตรที่กล่าวมานี้คล้ายกับสถูป7ยอดหรือฉัตราวลีที่จารึกไว้ในแผ่นศิลาที่พบณตอนเหนือของมณฑลเวสรีในรัฐเกดาประเทศมาเลเซียมีถ้อยคำจารึกเป็นภาษาสันสกฤตใช้ตัวอักษรแบบปลวะความว่ากรรมนั้นสะสมขึ้นได้ด้วยอวิชชากรรม เป็นสาเหตุของการเกิดใหม่ โดยการแสวงหาปัญญาก็จะไม่เกิดกรรมเมื่อไม่มีกรรมก็ไม่มีการเกิดใหม่ และมีคำขอพรของเจ้าของเรือสำเภาชื่อพุทธคุปพ่อค้าชาวเมืองเชกรัฐนี้มีผู้สันนิษฐานว่าอยู่ที่บริเวณเมืองเวียงสะจังหวัดสุราษฎร์ธานี ในเกาะสุมาตราตอนกลางที่โมราดากุสยังคงปรากฏเจดีย์มะลิไคที่สมบูรณ์อยู่องค์หนึ่งซึ่งคุณอนุวิทย์เจริญสุภกุลได้บรรยายถึงรูปลักษณะเจดีย์ไว้ในหนังสือแบบโครงสร้างและระเบียบการก่ออิฐสถาปัตยกรรมสกุลช่างเขมรและศรีวิชัยว่า องค์เจดีย์ตั้งอยู่บนชานชาลาอิฐ องค์สถูปก่อด้วยอิฐตามด้านยาวออกตามเส้นรอบวงองค์ระฆัง ส่วนบนใช้หินสีเหลืองก่อเรียงเป็นวงแหวนรัดประดับรอบวง ฐานอาคารย่อเกตและมีบัวลูกแก้วใช้อิฐแผ่นบางโดยตลอด ศาสตราจารย์หม่อมเจ้าสุภัทรดิศ ดิศกุลทรงกล่าวถึงสถูปมลิไคด้วยการแปลจากบทความของศาสตราจารย์ฟันโลฮุย เซนเดอลุย มาลงไว้ในวารสารมหาวิทยาลัยศิลปากรฉบับพิเศษ 80 ปี เรื่องวิวัฒนาการของเจดีย์ในประเทศอินโดนีเซีย ความว่า รูปร่างของเจดีย์มลิไคคล้ายคลึงกับหมู่เจดีย์เล็กๆที่แต่ละองค์สลักจากศิลาก้อนเดียวซึ่งมีอยู่อย่างน้อย 17 องค์ตามศาสนสถานต่างๆทางพุทธศาสนาที่ประดังลาวาส และอีกตอนหนึ่งว่า เจดีย์ในเกาะสุมาตราก็มักจะสร้างขึ้นรวมกับอาคารอื่นๆเช่นที่สีปามูตุงสีโจเรงเบลังคาและเปียโรบาหันที่หนึ่งทั้งหมดนี้ตั้งอยู่ในบริเวณประดังลาวาสบริเวณเหล่านี้เป็นรูปลานสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีอาคารหลายแห่งและแห่งหนึ่งก็คือเจดีย์แห่งอื่นๆเป็นวิหารหรือมณฑปลักษณะเช่นนี้ก็เป็นเช่นเดียวกับที่มัวราตากุสบนฝั่งแม่น้ำกัมปาในภาคกลางของเกาะสุมาตราแต่ณที่ลานนั้นเป็นที่ตั้งของเจดีย์ขนาดใหญ่อย่างน้อย8องค์คือจือจันทิบุงประกอบด้วยฐานชั้นล่างรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าและมีฐานชั้นบนอีก2ชั้นฐานทางด้านซ้ายรองรับเจดีย์ขนาดใหญ่มีเจดีย์เล็กรายล้อมรอบองค์8องค์แต่ทางด้านขวามีฐานซึ่งมีเจดีย์องค์ใหญ่องค์เดียวตั้งอยู่ข้างบนเจดีย์องค์ที่3ที่มัวราดากุสเรียกกันว่าจันทิตัวและองค์ที่4คือเจดีย์มลิไข่ซึ่งเป็นเจดีย์ที่สูงที่สุดและยังคงอยู่ในสภาพดีที่สุดในการวิเคราะห์อายุของเจดีย์มลิไข่ในเกาะสุมาตราที่ค้นพบที่ปะดังลาวาสนายกรมกล่าวว่าเจดีย์มลิไข่มีอายุอยู่ในพุทธศตวรรษที่ 13 หรือ 14 แต่นายชนิดเกอร์มีความเชื่อว่าเจดีย์มลิไข่อาจสร้างขึ้นในราวพุทธศตวรรษที่ 16 อย่างไรก็ดีหลักฐานจากเกาะสุมาตราก็มีอยู่น้อยมากและรายละเอียดที่ได้รับการตีพิมพ์แล้วก็ไม่เพียงพอที่จะทำให้เราจัดสรรเอาบรรดาเจดีย์ที่ใหญ่และเล็กเหล่านี้มาเรียงไว้ตามลำดับกำหนดอายุเวลาได้ เราอาจกล่าวได้อย่างกว้างว่าเจดีย์เหล่านี้คงมีอายุตั้งแต่ราวพุทธศตวรรษที่ 16 ถึง 19 เท่านั้น ภาคใต้ของประเทศไทยเราพบเจดีย์รูปแบบเจดีย์มะลิไคที่สร้างขึ้นด้วยดินเผาและดินดิบในท้องที่อำเภอบาเจาะจังหวัดนราธิวาสและจังหวัดปัตตานีโดยเฉพาะที่อำเภอยะรังตำบลยะรังบ้านกำปงบาลูข้าพเจ้าพบเจดีย์แบบนี้บรรจุอยู่ภายในองค์สถูปขนาดใหญ่องค์หนึ่งที่บุคคลลอบขุดเจาะเพื่อค้นหาโบราณวัตถุมีค่าเป็นเจดีย์ดินเผาขนาดและรูปแบบต่างๆกันเป็นจำนวนมากสันนิษฐานว่ามีผู้เก็บรวบรวมมาจากที่ต่างๆกันมาบรรจุไว้ภายในองค์สถูปใหญ่วางถมทับกันแตกหักกระจัดกระจายไม่เป็นระเบียบส่อไปในทางรื้อขนย้ายมาจากบริเวณที่ใกล้เคียงมาทิ้งรวมกันไว้ นอกจากเจดีย์เล็กๆเหล่านี้แล้วยังได้พบพระพุทธรูปแกะสลักนูนต่ำบนแผ่นศิลาแดงขนาด 10 คูณ 10 เซนติเมตรลักษณะองค์พระนั่งประทับใต้ร่มโพธิบัลลังก์มีพระสาวกยืนเคียงข้างอยู่ทั้งเบื้องซ้ายและขวาข้างละองค์เข้าใจว่าเป็นรูปพระโพธิสัตว์เพราะที่พระนราชองค์พระมีรูปพระพุทธองค์ปรากฏอยู่ด้วยและที่พระพักตร์พระพุทธรูปองค์กลางซึ่งเป็นองค์ที่โตที่สุดมีรอยปาดด้วยของมีคมเรียบราบเสมอแสดงว่าโบราณวัตถุเหล่านี้ถูกบุคคลทำลายสภาพบริเวณที่ตั้งสถูปที่บรรจุเจดีย์จำลองซึ่งมีรูปแบบเจดีย์มะลิไคที่บ้านกำปงบารูคล้ายคลึงกับสภาพบริเวณที่ตั้งเจดีย์มะลิไคที่พบที่ประดังลาวาสคือเจดีย์ในเกาะสุมาตรานิยมสร้างรวมอยู่ภายในกลุ่มอาคารอื่นๆไม่ตั้งอยู่โดดเดี่ยวมีทั้งมณฑปหรือวิหารรวมอยู่ด้วยบริเวณที่ทุ่งนาบ้านกำปงบารูเราพบว่ามีกลุ่มซากโบราณสถานตั้งอยู่ใกล้ฐานสถูปองค์นั้นถึง6ฐานด้วยกันที่ตำบลวัดซึ่งมีอาณาเขตติดต่อกันยังมีรากฐานกลุ่มเจดีย์อยู่อีกกลุ่มหนึ่งรากฐานโบราณสถานเหล่านี้ล้วนสร้างขึ้นด้วยอิฐดินเผาไม่พบศิลาปะปนอยู่เลยแต่ที่ตำบลวัดพบธรณีประตูหลายชั้นทำด้วยศิลาอ่อนสีขาวลักษณะเจดีย์ขนาดเล็กที่พบในสถูปกำปงบารูทำด้วยดินเหนียวเผาเนื้อแกร่งแข็งมากแต่ไม่พบแม่พิมพ์รูปเจดีย์อย่างที่พบในประเทศอินโดนีเซียส่วนเจดีย์จำลองขนาดใหญ่ที่พบแล้วฐานชั้นล่างมีความกว้างของเส้นผ่าศูนย์กลางองค์พระเจดีย์ตั้งแต่ 20 ถึง 30 เซนติเมตรส่วนสูงไม่อาจทราบได้เพราะชิ้นส่วนส่วนกลางองค์พระเจดีย์ที่มีรูปทรงหม้อแตกหักหมดแต่เมื่อเอาชิ้นส่วนของเจดีย์ที่แตกหักเหล่านั้นมาทดลองวางเรียงดูแล้วประมาณส่วนสูงอาจถึง 80-90 เซนติเมตร เจดีย์ประเภทนี้เชื่อว่าคงใช้วิธีปั้นแต่งแบบการปั้นหม้อดินธรรมดา เพราะขนาดขององค์เจดีย์โตเกินที่จะสร้างแม่พิมพ์สำริดขึ้นมาใช้เป็นแม่พิมพ์แต่ชิ้นส่วนของเจดีย์ที่เป็นรูปฉัตรนั้นสังเกตจากรูปลักษณะของรูปฉัตรที่เก็บได้มีลักษณะรูปร่างงดงามได้สัดส่วนเกลี้ยงเกลาเหมือนเหมือนกันซึ่งอาจสันนิษฐานได้ว่าสร้างด้วยพิธีการเดียวกันกับของทางอินโดนีเซียคือใช้แม่พิมพ์ด้วยแม่พิมพ์สำริดรูปทรงของเจดีย์มะลิไคที่อำเภอยะรังแตกต่างกับรูปทรงเจดีย์มะลิไคที่สุมาตราคืออยู่ที่การเรียงชิ้นส่วนเจดีย์ที่เป็นรูปฉัตรเจดีย์ที่พบที่กำปงบารูนั้นวางเรียงชิ้นส่วนที่โตไว้ตอนล่างแล้วต่อด้วยชิ้นส่วนที่เล็กกว่าเรียงเป็นไปตามลำดับขนาดเหมือนยอดปราสาทจนถึงขนาดเล็กที่สุดแล้วจึงต่อเป็นยอดเจดีย์ทรงรูปกรวยบนยอดกรวยทำเป็นรูปลูกแก้วตอนกลางเป็นรูปทรงหม้อคล้ายคลึงกัน ฐานเจดีย์ตอนล่างสุดนั้นแม้รูปแบบพื้นฐานจะเหมือนกันคือทำเป็นรูปทรงกลมแต่ขอบฐานองค์เจดีย์และส่วนกลางองค์เจดีย์แต่ละองค์จะมีลวดลายแปลกพิสดารกันไปแต่ละองค์เจดีย์เช่นทำขอบด้วยลวดลายหน้ากระดานรูปสี่เหลี่ยมวางห่างกันเป็นระยะรอบองค์เจดีย์ซึ่งเป็นลวดลายที่นิยมใช้ตกแต่งโบราณสถานที่เคยพบในจังหวัดนครปฐมและเจดีย์บางองค์จะตกแต่งด้วยรูปพระพุทธรูปรูปสิงห์รูปนกรูปนางธรณีบีบมวยผมพิมพ์มาติดสลับกันรอบๆองค์เจดีย์อีกด้วยนอกจากรูปแบบเจดีย์ดังกล่าวแล้วยังพบรูปแบบเจดีย์ดินเผาขนาดเล็กที่มีรูปแบบและลวดลายเหมือนเจดีย์รายรอบองค์พระเจดีย์ปุโรพุทโธในประเทศอินโดนีเซียอีกด้วยเมื่อวันที่ 7 เมษายน 2526 หม่อมเจ้าสุภัทรดิศ ดิศกุลได้นำผู้เชี่ยวชาญเรื่องศรีวิชัยมาชมบริเวณที่ตั้งเมืองโบราณที่บ้านปะแวอำเภอยะรังทางกรมศิลปากรได้ขอให้ข้าพเจ้านำชิ้นส่วนของโบราณวัตถุที่ข้าพเจ้าเก็บได้ในบริเวณเมืองเก่าแห่งนี้ไปแสดงโดยเฉพาะรูปแบบของเจดีย์มะลิไข่นั้นข้าพเจ้าได้สอบถามผู้เชี่ยวชาญโดยได้อาจารย์ศรีศักดิ์วัลลิโพดมกรุณาเป็นล่ามสนทนาฝรั่งผู้นั้นได้ยืนยันว่ารูปแบบเจดีย์ที่ข้าพเจ้านำไปแสดงเหมือนกับเจดีย์ที่เขาพบที่ประดังลาวาสในเกาะสุมาตราตอนกลางต่างกันอยู่ที่วิธีเรียงรูปฉัตรดังได้กล่าวแล้วแต่เขาไม่กล้ายืนยันเรื่องอายุสมัยของโบราณวัตถุ กล่าวว่าขอนำไปพิจารณาดูก่อนส่วนรูปแบบเจดีย์ทรงอื่นนั้นเมื่อคราวที่คณะของคุณประยูรอุรุชาตะและอาจารย์ศรีศักดิ์วัลลิโพดมไปทำการสำรวจเมืองโบราณที่อำเภอยะรังเมื่อวันที่ 9 พฤษภาคม 2521 และข้าพเจ้าเป็นผู้นำสำรวจด้วยตนเองซึ่งต่อมาทั้งสองท่านก็ได้เขียนเรื่องราวของศิลปวัตถุที่ข้าพเจ้าเก็บไว้ ลงในวารสารเมืองโบราณคุณประยูรอุรุชาตะหรือนอนปากน้ำได้บรรยายถึงสถูปองค์หนึ่งว่าเป็นสถูปเก่าแก่ที่สุดเท่าที่พบในเอเชียอาคเนย์เหมือนสถูปแบบคุปตะที่กุสินาราและที่สารนาถ จึงขอสรุปเรื่องรูปแบบสถูปจำลองที่เมืองโบราณอำเภอยะรังว่ามีทั้งรูปแบบเจดีย์สมัยคุปตะและเจดีย์สมัยศรีวิชัยเป็นเหตุให้ต้องคิดต่อไปอีกว่าคำว่ามะลิไข่นี้เป็นชื่อสถูปแบบศรีวิชัยหรือชื่อของเมืองปัตตานีในอดีตตามที่ปรากฏในประวัติเมืองปัตตานีดังที่ได้กล่าวมาแล้วเป็นไปได้ไหมหากเป็นชื่อของสถูปก็คงเป็นสถูปที่มีรูปลักษณะวิจิตรงดงามสง่าใหญ่โตกว่าสถูปองค์ใดและภายในองค์พระสถูปอาจจะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุสำคัญไว้เป็นที่เคารพนับถือของพุทธศาสนิกชนในยุคนั้นจึงมีผู้นำเอาชื่อพระสถูปที่ตนสักการะบูชามาเป็นสมญานามเมืองของตนอีกนามหนึ่งว่าเมืองโกตามลิไคหรือเมืองสถูปมลิไคเช่นเดียวกับชาวจังหวัดนครปฐมนำเอาชื่อของพระประโทนเจดีย์ไปตั้งเป็นชื่อตำบลบ้านและแม่น้ำลำคลองอยู่ในปัจจุบันแม้แต่การตั้งนามเมืองนครปฐมก็น่าจะอาศัยนามพระประโทนเจดีย์มามีส่วนในการแต่งตั้งด้วยเช่นเดียวกัน อีกในหนึ่งคำว่ามลิไคแปลว่าปราสาทกรุงโกตามลิไคยุคนั้นคงจะรุ่งเรืองเต็มไปด้วยปราสาทราชมณเฑียรที่โออาหาเมืองใดเทียบเทียมประชาชนจึงพากันยกย่องสรรเสริญเทิดเกียรติปิตุภูมิของตนด้วยสมญานามตามรูปแบบปราสาทว่าโกตามลิไค ปัจจุบันเรายังพิสูจน์มิได้ว่ากรุงโกตามลิไคมีจริงหรือเปล่าทั้งที่เรามีหลักฐานทางประวัติเมืองชื่อและรูปแบบสถูปมลิไคจำลองซากเมืองโบราณซากสถูปบริเวณที่ตั้งสถูปที่มีสภาพคล้ายคลึงกับที่ตั้งของสถูปมลิไคที่ปะดังลาวาสในเกาะสุมาตราตอนกลางวิธีพิสูจน์ที่ดีที่สุดว่าโกตามลิไคเป็นนามของปราสาทนามเมืองปัตตานีในอดีตหรือนามพระสถูปแบบศรีวิชัยอีกแบบหนึ่งก็คือการขุดค้นตามหลักวิชาทางโบราณคดีเพื่อหาร่องรอยรากฐานปราสาทพระราชวังและซากโบราณสถานอันอาจเป็นที่ตั้งองค์เจดีย์มลิไคในบริเวณเมืองโบราณที่อำเภอยะรังเท่านั้นเชื่อว่าผลการขุดค้นเมืองเก่าแห่งนี้อาจได้ข้อมูลส่งผลไปสู่การค้นคว้าหาศูนย์กลางปกครองของอาณาจักรศรีวิชัยที่ยังยุติกันมิได้ว่าอยู่ที่ไหนกันแน่